แล้วค่ะ
สวัสดีครับวันนี้หลงเที่ยวนะครับ มากันที่นนทบุรี
ใช่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดท่าน้ำนนท์นะคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆ ไปกินไปชิลที่ไหนกันบ้างนะครับ
ใช่ ตามไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
ขอชิวๆ1วันนะคะ วันนี้พวกเรามีคาเฟ่น่ารักบรรยากาศร่มรื่นมาแนะนำค่ะ ที่สำคัญอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย รำไรคาเฟ่ คาเฟ่สไตล์ homey อยู่ที่บางเลน นนทบุรี คาเฟ่เล็กๆ ที่โคตรจะน่ารัก เงียบสงบ ร่มรื่นสุดๆเลยค่ะ เมนูของทางร้านก็จะมีขนมไทย เบเกอรี่ อาหารจานเดียว แล้วก็จะมีเครื่องดื่มให้เลือกเยอะเลย ระหว่างรอขนมไปดูบรรยากาศรอบๆร้านกันค่ะเพื่อนๆ ที่นี่อยู่ติดริมคลองอ้อมน้อย ทำให้มีลมเย็นสบายๆ นั่งชมวิวเพลินๆ รู้สึกผ่อนคลายมากๆเลย หากเพื่อนๆ มองหาคาเฟ่ร่มรื่นที่ไม่ไกลจากกรุงเทพบรรยากาศดีด้วย แนะนำที่นี่เลยค่ะ มื้อกลางวันพวกเรามาหาของอร่อยกินกันที่ย่านท่าน้ำนนท์ ร้านเด็ดที่ห้ามพลาด นนตำแหลก ร้านอาหารอีสานรสแซ่บที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย พวกเรามาถึงตอนเที่ยงพอดี เต็มเกือบทุกโต๊ะเลยค่ะ เมนูอาหารมีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ มาดูกันว่าเราสั่งอะไรมากินกันบ้าง
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนนท์ตำแหลกนะครับ เราจะมาชิม ร้าน ตำแหลกที่แซ่บในเมืองนนท์นะครับผมเดี๋ยวมาชิมกัน ให้ชิมตำหมูกรอบนะครับ หมูกรอบดีมากแล้วกรอบ หมูนุ่มกรอบมากครับอร่อย เข้ากันมากของน้ำตกหมูนะครับ โห น่ากินมากหมู เยี่ยมครับนี่ตามต่อมาครับอบวุ้นเส้น เดี๋ยวเราชิมวุ้นเส้นก่อนนะครับ มานะครับตำไทยไม่กุ้งแห้ง
อันนี้ request แบบเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยนะครับ อร่อยครับ
เดินผ่านร้านหมิงคิสะดุดตามากเลย ขอดับร้อนด้วยไอติมหน่อยค่ะ ทูโทน 19 บาท คุ้มเกินราคามาก มาถึงท่าน้ำนนท์ทั้งที จะพลาดร้านดังร้านนี้ไม่ได้เลย นนท์เบเกอรี่ มีขนมให้เลือกเยอะมาก เดินวนกันอยู่ 2-3 รอบเลย เลือกไม่ถูก น่ากินทั้งนั้น แถมราคายังน่ารักอีกด้วยค่ะเพื่อนๆ ปังปัง 85 องศา ร้านขนมปังอบสดใหม่จากเตา กลิ่นหอมตลบอบอวนมาก ตัวแป้งนุ่มๆ เต็มปากเต็มคำ ไส้ล้นๆ มีหลายไส้ให้เลือกด้วยนะ ใกล้ๆกับร้านปัง 85 องศา จะมีร้านกุ้ยช่าย 7 สี ชิ้นเล็กๆ พอดีคำ สีสันสวยงาม น้ำจิ้มคือดีด้วย ห่อหมกปลากาย เครื่องแกงรสชาติดี กระทงละ 10 บาท ราคาน่ารักมาก
ได้ของอร่อยกลับบ้านแล้วค่ะ
วันนี้ทั้งอิ่มทั้งอร่อย คลิปหน้าพวกเราจะไปไหนกัน ฝากเพื่อนๆติดตามและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ